คุณไม่ควรมาที่นี่นะ พวกขี้เมามันมีเยอะ ถ้าเกิดพวกนั้นมาเห็นคุณแล้วคุณจะ
คือผมรู้ ผมขอโทษ คือตอนนี้ไอ้ทอยมันรู้แล้วว่ามินนี่เป็นสายให้ผม และมันก็ทำร้ายมินนี่
จริงเหรอ แล้วเขาเป็นยังไงบ้างอะ
เจ็บตัว แต่ตอนนี้มินนี่ปลอดภัยแล้ว แต่ผมเป็นห่วงคุณมากกว่าเกล ไอ้ทอยมันบอกผมว่าตอนนี้คุณกลับไปคบกับมันงั้นเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ เกล นี่มันทำอะไรคุณหรือเปล่าเนี่ย มันบังคับคุณเหรอ คุณบอกผมได้นะ คุณอยากให้ผมช่วยอะไรคุณบอกผมได้ หรือคุณอยากหนีไปอยู่ต่างประเทศสักพักคุณก็บอกผมได้ ผมรับรองความปลอดภัยให้คุณเอง มันจะทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอน
ขอบคุณนะ แต่ฉันเลือกของฉันเอง
ทำไมอะเกล
ฉันรู้นะว่ามันฟังดูแย่ แต่ทอยคนเดียวเท่านั้นที่ให้สิ่งที่ฉันต้องการได้ เพราะฉะนั้นฉันเสียเขาไปไม่ได้ อย่างน้อยก็ในตอนนี้
แล้วสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรล่ะคุณบอกผมมาสิไอ้สิ่งที่คุณต้องการมันคืออะไร มันสำคัญกว่าความปลอดภัยของคุณอีกเหรอคุณก็รู้นี่มันเป็นคนยังไงมันเลวแค่ไหนมันทำร้ายคุณได้คุณก็รู้ใช่
ฉันตัดสินใจแล้ว ช่วยเคารพการตัดสินใจของฉันเถอะ เดี๋ยวทอยจะมารับฉันแล้ว คุณรีบกลับไปเถอะก่อนที่เขาจะมาเห็น
เกล
มึงมาที่นี่ทำไมทอย
กูก็มารับเกลไง นี่เกลไม่ได้บอกหรอ ว่าเราสองคนกลับมาคบกันแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
เกล
เกล นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
กูไปก่อนนะ กูมีนัดเซ็นสัญญาเล่นซีรีส์อ่ะ
เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
กูก็มีเหตุผลของกูเหมือนกัน
เหตุผลอะไร
ไปกันเถอะเกล รีบไปเซ็นสัญญาไม่ใช่หรอ
คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้พังมันไว้ข้างใน หัวใจ Secret Night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและเธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใครได้รู้